สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะสวัสดีทุกคนนะคะ อ่าคลิปนี้เราเจอกันในวิ่งบน วิ่งบนสองสูตรนะแล้วก็แม่เบนจะเอาสูตรเก่าที่ลงไปเมื่อวันก่อนนะมาเทียบชนนะคะ อ่าเป็นสูตรใหม่ทั้งทั้งหมดเลยนะที่แม่เบนคิดขึ้นมา อ่าในงวดนี้โดยเฉพาะเลยนะคะอ่าเป็นสูตรใหม่ สดๆเลยนะ ผู้ชมนะคะ เอ่อ สาเหตุที่คิดค้น สูตรวิ่งขึ้นมาใหม่ๆเพราะอะไรคุณผู้ชมเพราะว่าสูตรวิ่งเก่าๆบางสูตรก็หลุดไปนะคะบางสูตรก็หลุดไปบางสูตรก็ไม่เข้านะก็เลยต้องคิดสูตร วิ่งมาใหม่เพื่อที่จะ ดูว่าเลขตัวไหนที่มามากที่สุดนะคะแล้วก็ไปเทียบกับสูตรสูตรเก่าบางสูตรที่ยังเดินอยู่เนาะทีนี้สูตรใหม่ สูตรใหม่ทั้งสี่สูตรนี้มันมีเลข อยู่สองสามตัวนะที่ที่เข้ามาทั้งทั้งสี่สูตรนะคุณผู้ชมนี้เรามาดูเนาะว่ามันจะได้เลขอะไรทีนี้ก่อนจะชมคลิปนะก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยคลิปนี้เป็นการคิดทางคณิตศาสตร์นะคะเพื่อหาค่าความน่าจะเป็นใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะเฮงเฮงรวยรวยแล้วก็โปรดใช้สติในการลงทุนนะคะแล้วก็ ขอโทษขออภัยด้วยเนาะไม่เป็นทำคลิปเมื่อเช้านะแล้วมันโหลดไม่ได้ไม่รู้มันเป็นอะไรนะคุณผู้ชมโหลดไม่ได้เลยนะโหลดทั้งวันก็โหลดไม่ได้ต้อง ต้องลบทิ้งนะแล้วก็เนี่ยมาทำสูตรมามาทำคลิป อัพอัพเอ่ออัดคลิปใหม่เพราะว่าเมื่อเช้า เอ่อโหลดคลิปเสร็จแล้วก็ออกไปธุระที่อำเภอทั้งวันเลยนะคะก็กลับมาก็ เหนื่อยนะคะคุณผู้ชมไปธุระนะคะ อ่าทีนี้เรามาดู สูตร วิ่งตัวแรกนะคะสูตรวิ่งตัวแรกไม่เป็นจะ เป็นสูตรระยะยาวนะก็ เข้ามาเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ นะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เก้านะเก้างวด สิบงวดกับงวดที่ผ่านมานะยังไม่หลุดเลยนะคะยังไม่หลุดเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะสูตรนี้นะคะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นสองครั้งหลักหน่วยบนสองครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่นะคะ อ่าบวกผลบวกเท่าไหร่ก็บวกต่อด้วยเลขคงที่ห้ากับเลขคงที่สามนะคะ งวดแรกนะคะผลบวกนะไม่เป็นจะไปเร็วๆนะไม่เป็นจะไปเร็วๆแล้วก็ อ่าจะไม่ จะไม่บวกให้ดูจะไปบวกให้ดู งวดสุดท้ายนะคะ เพราะว่ามันจะเสียเวลามันมีสองสูตรนะแล้วก็เดี๋ยวเอาเอาสูตรที่ลงไปแล้วสองสูตรเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเอามาเทียบดูว่ามันมีตัวไหนที่ชนกันบ้างเนาะได้เจ็ดสองห้านะคะผลรางวัลงวดต่อมาออกสี่เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดตัวนี้ก็มาเข้าที่หลักร้อยแล้วแล้วก็หลักสิบนะคะมาเบิ้ลเนาะเบิ้ลหน้านะต่อมานะคะ ผลบวกได้ ห้าสิบสองเนาะสองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบได้ศูนย์เนาะได้สองเจ็ดศูนย์นะคะผลรางวัลงวดต่อมาออกห้าแปดเก้าสองสองเจ็ด สองนี้ก็มาเข้าที่หลักร้อยแล้วก็หลักสิบเจ็ดนี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยก็ถูกนะอันนี้มาสามตัวเลยนะเหมือนงวดนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะผลบวกได้ สี่เก้าสองนะสี่เก้าสองผลรางวัลงวดต่อมาออกเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สาม สี่ตัวนี้ก็มาเข้าที่ หลักร้อยนะคะ ต่อมานะคะผลบวกได้เก้าสี่เจ็ดนะคะผลรางวัลงวดต่อมาออกแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปด เก้าตัวนี้ก็มาเข้าที่ หลักร้อยส่วนใหญ่จะเข้าหลักร้อยนะคะต่อมานะได้สี่เก้าสองนะคะสี่เก้าสองนะคะ สี่เก้าสองจะมาตัวไหนนะ สี่เก้าสองผลรางวัลงวดต่อมาออกห้า เอ่อห้าศูนย์สามสี่สี่หกสี่นะสี่ก็เข้าที่ อ่า หลักร้อยแล้วก็หลักสิบอีกนะก็มาอีกนะก็มามาคู่นะคุณผู้ชมต่อไปนะคะ เอ่อ ผลบวกได้เท่ากับห้าศูนย์สามนะคะห้าศูนย์สาม ผลรางวัลงวดต่อมาออกศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้านะคะ ศูนย์นี้ก็มาเข้าที่หลักร้อยห้านี้ก็มาเข้าที่ หลักหน่วยนะก็มาสองตัวเหมือนเดิมนะคะต่อมานะคะ ได้ศูนย์ห้าแปดนะก็ศูนย์นี้เอ้ยห้านี้นะก็มาที่หลักร้อยนะก็ถูกนะส่วนใหญ่จะมาหลักร้อยนะคะ ต่อมานะคะได้สี่เก้าสองนะคะ สี่เก้าสองนะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดเก้านี้ก็มาเข้าที่หลักร้อยนะก็ถูกนะยังไม่หลุดนะคะ ศูนย์ห้าแปดนะคะ ศูนย์ห้าแปดต่อมานะบอกออกแปดเจ็ดสามสองแปดหกแปดนี้นะ แปดนี้ก็มาหลักสิบนะเพิ่ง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 มาเห็นหลักสิบสำหรับ สูตรนี้นะคะคุณผู้ชมเมื่อก่อนมันจะร้อยสิบนะร้อยสิบร้อยหน่วยร้อยสิบร้อยหน่วยอันนี้มาหลักสิบเดียวๆนะคะ ต่อมานะคะ งวดที่แล้วนี่เองนะใช้นะเหมือนเดิมเนาะได้หกหนึ่งสี่นะผลรางวัล
ห้ามาเนี่ย
อ่าได้ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งนะ
ช่วยเลย
ได้หนึ่งนะหนึ่งหนึ่งเข้าที่หลักหน่วยนะ ทีนี้ สำหรับ งวดนี้นะคะ
ไม่เล่นแล้ว
งวดนี้ ได้นะคะ ห้าบวกหกบวกหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกเจ็ดบวกห้าบวกแปดบวกหกนะคะ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดบวกหกได้ สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้าบวกสองได้ยี่สิบเอ็ดบวกแปดได้ยี่สิบแปดบวกห้าได้สามสิบสาม บวกแปดได้สี่สิบเอ็ดบวกหกได้สี่สิบเจ็ดนะคะ สี่สิบเจ็ดใช้เจ็ดตัวเดียวเจ็ดบวกห้าได้สิบสองใช้สองตัวเดียวสองบวกสามได้ห้าได้เจ็ดสองห้านะเจ็ดสองห้านะคะ สำหรับสูตรแรกนะได้เจ็ดสองห้านะ ต่อไปนะสูตรที่สอง สูตรที่สองนะคะเป็นสูตรสามตัวเหมือนกันนะคะ งวดแรกนะ
เออ ก็กำลังจะเข้าแล้วก็เข้าไปให้แพ้ด้วย
ก็ใช้ สูตร เอ๊สูตรใช้นะคะ หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบบนสองครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้ง
ไม่ได้หัวร้อน
บวกด้วยหนึ่งคงที่นะคะ ก็สองบวกสองบวกสองบวกเจ็ดบวกหนึ่งเนาะได้สิบสี่นะ ใช้สี่นะสี่บวกสามคงที่ได้เจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดได้สี่เจ็ดแปดนะคะสี่เจ็ดแปดนะคะคุณผู้ชม ผลรางวัลงวดต่อมาออกเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามสี่นี้ก็มาเข้าที่หลักร้อยนะคะ เข้าหลักร้อยนะคะ เอ่อต่อมานะคะ ผลบวกได้แปดหนึ่งสองนะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาเอาแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดก็เข้าที่หลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะ ผลบวกได้สี่เจ็ดแปดนะคะ แปดก็สี่นี้ก็มาเข้าที่หลักร้อยกับหลักสิบนะคะ ต่อมานะคะ ได้เก้าสองสามนะคะ ได้เก้าสองสามเนาะคุณผู้ชมเก้านี้ก็มาเข้าที่หลักสิบนะคะเข้าที่หลักสิบบนเนาะสำหรับ งวดนี้นะคะ ต่อมานะคะสี่เจ็ดแปดนะคะสี่เจ็ดแปด ผลรางวัลงวดต่อมาออกแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดเจ็ดนี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยเนาะ ต่อมานะคะผลบวกได้ห้าแปดเก้าเนาะ ห้าแปดเก้านะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดนะคะ เก้านี้ก็มาเข้าที่หลักร้อยนะต่อมานะคะผลบวกได้เก้าสองสามนะคะเก้าสองสามเนาะ ผลรางวัลงวดต่อมา ขออภัยเนาะพอดีใครไม่รู้มาเรียกไม่เป็นไม่รู้จัก เอ่องวดนี้หลุดนะคุณผู้ชมงวดนี้ เอ่องวดงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วมันได้ ได้เก้าสองสามนะเก้าสองสามนะคะ เก้าสองสามนะคุณผู้ชม เอ่อก็เข้าที่เลขสองนะเข้าที่หลักร้อยนะคะทีนี้งวดนี้นะงวดนี้ ได้หนึ่งนะได้หนึ่ง สี่ห้านะหนึ่งสี่ห้านะ ไม่มานะคุณผู้ชม มันไปล่างนะคะ อันนี้อันนี้คือสูตรเก่านะแม่เบนเคยเคยลงแล้วงวดที่แล้วแม่เบนไม่ได้เอาลงนะคุณผู้ชมแม่เบนลงตอนงวด วันที่สิบหก อ่าสูตรนี้นะ ลงวันที่เอ่องวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเนาะที่ว่ารอผลเนาะทีนี้มันไม่มาก็เลยไม่ได้เอามาใช้นะ ปรากฏว่างวดที่ผ่านมามันเข้าเนาะเข้าที่หลักสิบนะคะ เข้าที่หลักสิบนะคะคุณผู้ชม ทีนี้งวดที่จะถึงนี้งวดคืองวด โอ้ยลมพัดลมนะคุณผู้ชม ขออภัยด้วยเนาะมันพัดลมนะ เอ่องวด งวดที่จะถึงนี้นะคะ คืองวดวันที่ สิบหก สิงหาเนาะก็ใช้เหมือนเดิม ใช้เหมือนเดิมนะคะ ใช้ หลักร้อยนะคะ บวกด้วยหลักสิบสองครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยหนึ่งครั้ง บวกด้วยหนึ่งคงที่นะคะ ก็สามบวกเก้าบวกเก้าบวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะคะหนึ่งคงที่นะคะ อ่าสามบวกเก้าได้สิบสองบวกเก้าได้ ยี่สิบเอ็ดนะคะ บวกหนึ่งได้ยี่สิบสองบวกหนึ่งได้ยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสามเนาะ เอ่อ สามบวกสามได้หกนะคะหกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะ เอ่อสามหกเจ็ดนะคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหมจะเห็นว่าเจ็ดมันจะมีอยู่ทุก เจ็ดมันจะมีอยู่ทุกเอ่อ มีอยู่ทุกสูตรเลยนะเจ็ดนะไม่ว่า วิ่งล่างก็ยังมีเจ็ดนะวิ่งบนมันก็ยังมีเจ็ดเนาะมีเจ็ดอยู่ทุกสูตรทีนี้เรามาดูกันนะว่า เอ่อสูตร แต่ละสูตรมันได้ตัวไหนบ้างนะก็ สูตรเมื่อกี้นะสูตรเมื่อกี้ สูตรเมื่อกี้มันได้ เจ็ดสองห้าเนาะ เจ็ดสองห้านะคะ ทีนี้สูตรสูตรท้ายมันได้สามหกเจ็ด เดี๋ยวแม่เบนจะสรุปให้ทีนี้สูตรสูตรสูตรที่แม่เบนลงไปเมื่อสองวันที่แล้วนะสองวันที่แล้วนะมัน สูตรแรกมันได้สองกับสี่นะคะ ได้สองกับสี่นะคะทีนี้สูตร สูตรที่สองที่ลงไปคลิปนั้นนะมันได้เจ็ดสองสี่ทีนี้ตัวเลขนะคะเดี๋ยวแม่เบนจะจับจับ สรุปให้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขออภัยนะคุณผู้ชมนะคะ แล้วแม่เบนจะสรุปให้เนาะ สรุปให้นะคะก็คือ สูตรแรกนะคะเราได้ที่ที่อันนี้คือคือลงคลิปไปแล้วนะสำหรับสูตรหนึ่งกับสูตรสองเนาะได้สองกับสี่สูตรสองได้เจ็ดสองสี่นะคะ อันนี้คือสูตรสองนะเจ็ดสองสี่นะสูตรแรก สูตรแรกได้ได้ได้สองกับสี่นะคะ สองกับสี่เนาะ ทีนี้สูตร เมื่อกี้ เมื่อกี้สูตรสูตรที่สามได้เจ็ดสองห้าเนี่ยเจ็ดสองห้านะคะ สูตร สูตรเมื่อสูตรที่สุดท้ายได้สามหกเจ็ด สามหกเจ็ดนะคะ ทีนี้ สิบหกสิงหาคมสรุปวิ่งบนสี่สูตรนะคะวิ่งบนสูตรใหม่นะสูตรใหม่หมดเลยนะไม่เคยลง ยังไม่เคยลงนะคะเป็นสูตรที่ไม่เป็นคิดขึ้นมา เอ่อใหม่สดเลยนะ สูตรใหม่นะ เอ่อ สูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะยังไม่เคยลง YouTube ช่องไหนเลยนะคะคุณผู้ชม อ่าคำนวณสดๆเลยนะคิดสดๆสำหรับงวดนี้โดยเฉพาะเลยนะคะก็ สูตรแรกได้สองกับสี่สูตรที่สองได้เจ็ดสองสี่สูตรที่สามได้เจ็ดสองห้าสูตรที่สี่ได้สาม หกเจ็ดนะคะ ที่แน่ๆสี่กับสองเอ้ยสี่กับสี่กับเจ็ดนี่มาแน่อีกตัวหนึ่ง ระหว่าง สองห้าสาม ตัวไหนจะจะมานะคะ แต่ว่าเลขดับนะมันดับสองนะคุณผู้ชมมันจะดับได้ไหมนะ ดับสองนี่เยอะมากเลยล่างก็ดับสองบนก็ดับสองสองสูตรนะคะ ตัวไหนจะมาเดี๋ยวแม่เบญจะสรุปให้เนาะเพราะว่ามันเห็นตัวเลขลางๆเริ่มเห็นตัวเลขลางๆแล้วแต่ว่าหลักหน่วยบนแม่เบญยัง แม่เบญยังไม่ได้ลงคลิปให้เลยนะแต่ว่าคำนวณไว้ตั้งแต่วันแรกแล้วนะคุณผู้ชมทีนี้ มันไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่บ้านเนาะเพราะว่า แม่เบญจะออกไปข้างนอกนะไปส่งลูกไปโรงเรียนบ้างนะไปธุระ ที่สำคัญสำคัญบ้างเพราะว่า แม่เบญ แม่เบญต้องทำธุระเองหมดทุกอย่างเนาะเพราะว่าแม่เบญไม่มีใครนะแม่เบญอยู่กับลูกแค่สองคนนะคุณผู้ชมทีนี้มีธุระอะไรนิดๆหน่อยๆก็ต้องไปทำด้วยตัวเองนะเพราะฉะนั้นไม่ค่อยจะจะได้มีเวลาได้อยู่บ้านได้ลงคลิปเท่าไหร่นะแต่ก็พยายามนะพยายามเพื่อเพื่อจะทำตัวเลขให้ ไปฝากท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า เอ่อเวลาเราบอกเลขใคร ถูกนะมันก็เป็นความภูมิใจเนาะมันมันรู้รู้สึกว่ามีความสุขนะแล้วก็เห็นคนได้มีเงินใช้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาต จบคลิปแค่นี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะคลิปนานมันก็จะอัปโหลดยากนะเหมือนเมื่อเช้านะคุณผู้ชม ตัวนี้ไม่ก็ไม่แน่ใจว่าจะอัปโหลดได้ไหมนะเพราะว่ามันเริ่มมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้เนาะฝากคำเตือนอีกรอบนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยคลิปนี้เป็นหลักการคิดทางคณิตศาสตร์เพื่อหาค่าความน่าจะเป็นใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยรวยๆนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าเราอาจจะเจอกันในคลิป หลักหน่วยบนก่อนนะแล้วค่อยสรุปเนาะจะจับ จะจับสามตัวบนให้เลยนะคะ ก็ทุกคนก็จะได้นำตัวเลขไปหา ไปเสี่ยงไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะสำหรับแม่เบนแม่เบนก็ได้ไปจองไว้แล้วนะไปจองลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะ กับคนที่ รู้จักนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ